ก็มีลูกค้าเข้ามาขอให้ปิดการติดตั้งให้ เพราะว่าถ้าตัวที่ถอนได้ก็จะถอนให้ แต่ใจฟรีดิซี่นี่ยังถอนไม่ได้ แต่ว่ามันมีแอปสินเชื่อความสุขแหละอันนั้นอ่ะสามารถถอนได้ แค่นั้นเอง
ค่ะ ก็จะเป็นคนแบบละแวกนี้หรือว่ายังไงคะ
ใช่คนแถวนี้ครับ
ค่ะเขาเข้ามาบอกว่ายังไงบ้างคะตอนที่เขาเข้ามาหาเขาแบบตกใจหรือเขาตื่นตัวยังไงคะ
ก็คือเขาบอกเขาพอเขาเห็นข่าว แล้วลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากที่ร้านไป ก็บอกว่าพี่รบกวนปิดให้หน่อย เราก็ทำการปิดให้
ค่ะ
อันไหนถอนได้เราก็ถอน
เราได้คุยกันไหมว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นได้ยังไงเรามีข้อสังเกตกันยังไงคะ
อืมไม่ได้ถามเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือ แจ้งเจตจำนงเลยว่าขอให้ถอนให้หน่อยขอให้ปิดให้หน่อยแค่นั้นเราก็
ค่ะ
ดำเนินการให้
ค่ะ
อ่า
ในฐานะที่แบบร้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วคะ
ก็รวมๆแล้ว20 ปี
ถือว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วเคยได้พบบ้างไหมคะกรณีแบบอะไรอย่างงี้ที่แบบเป็นประเด็นกันอยู่เงี้ย มีข้อสังเกตยังไงคะ
อืม ส่วนใหญ่จะเจอแต่แอปที่เป็นโฆษณาไวรัส พอโหลดมาแล้วก็โฆษณาเด้งตลอดเวลาทำให้เครื่องทำงานไม่ได้
ค่ะทีนี้กับตัวพี่เองในฐานะที่เราเป็นแบบเป็นช่างด้วยเป็นอะไรร้านเรามีข้อสังเกตกับพวกแอปเหล่านี้ยังไงอะที่แบบว่าโอ้โฮติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานเลยหรือว่าแบบมันมีในมุมของด้านผู้บริโภคเองเราสะท้อนมุมนี้ยังไงคะ
ถ้ามันติดตั้งมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าเราไม่ไป activate มันอะถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันก็ไม่น่าจะใส่เข้ามาให้เนาะเออ
อืม
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นแอปรวมๆทั่วๆไปอ่ะมันจะให้เรา มันจะมีอยู่หน้าหนึ่งที่ว่าให้เราติดตั้ง แต่ว่าถ้าอันนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้ติดตั้งด้วยตัวเอง มันติดตั้งให้เราอัตโนมัติ โดยที่มีอุป จุดประสงค์แอบแฝงก็ไม่ควร